สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้เราทั้งสองคน แอดมินตูกับแอดมินเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ ติดตามชมข่าวข่าวรอบๆลีกกันซะหน่อยนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ในวันนี้ขอไลค์ด้วยค่ะ
แล้วก็ขอ sub ด้วยนะครับ ขอเริ่มกันที่เรื่องเด่นๆนะครับของ LA Lakers ในวัน Media Day ครับ นั่นคือแอนโทนีเดวิสเนี่ยเขาจะลงเป็นผู้เล่น 5 คนแรกนะครับในตำแหน่งเซนเตอร์แล้วก็ตลอดฤดูกาลเลยครับ จะยืนในตำแหน่งเซนเตอร์แล้วก็ power forward เนี่ยแบบ 50-50 เลยนะครับย้อนกลับไปในฤดูกาลแรกครับที่ตัวของแอนโทนีเดวิสเนี่ยเขาเข้ามาร่วมทีมกับ LA Lakers เนี่ยทางแฟรงค์โวโกเนี่ยมีการปรับขยับบทบาทต่างๆนะครับให้การยืนเซนเตอร์แล้วก็ power forward ที่เขาชอบมากๆเนี่ยเป็นแบบพอๆกันเลยครับ balance มากๆ 50-50 เลย แต่ในฤดูกาลที่จบไปเนี่ยถ้าเกิดทุกคนสังเกตดีๆเนี่ยตัวของแอนโทนีเดวิสเนี่ยเขาจะยืนในตำแหน่ง power forward มากกว่าเซนเตอร์นะครับเพราะว่าในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยมีทั้งมาร์ก กาซอล มอนเทรส แฮโรล แล้วก็ยังมีอย่างอังเดร ดรามอนด้วยนะครับบางช่วงของฤดูกาลมันก็เลยทำให้ผลงานการเล่นของ LA Lakers เนี่ยยังคงดูไม่ไหลลื่นหากเทียบกับในฤดูกาลแรกที่แอนโทนีเดวิสเขาเข้ามาร่วมทีม และการที่แอนโทนีเดวิสเนี่ยเขาขยับขึ้นมายืนเป็นเซนเตอร์แบบนี้เนี่ยนั่นหมายความว่าเลบรอนเจมส์เนี่ยก็ต้องขยับขึ้นมายืนเป็น power forward เช่นเดียวกันครับน้องๆหลายต่อหลายคนเนี่ยถามเข้ามาเยอะมากๆนะครับว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงความสูงจะต้องยืนตำแหน่งไหนตำแหน่งนู้นตำแหน่งนี้เล่นยังไงอะไรแบบนี้ ต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้นะครับว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยการยืนตำแหน่งแต่ละตำแหน่งของ NBA ในปัจจุบันนี้มันเป็นแบบ positionless ครับนั่นหมายความว่าแต่ละตำแหน่งเนี่ยไม่มีความตายตัวครับย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยตำแหน่ง point guard เนี่ยหลักๆ แล้วคือการถือบอลแล้วก็สร้าง play ส่งให้กับเพื่อนแค่นั้นใช่ไหมครับแต่ในปัจจุบันนี้ไม่ใช่แล้วครับ power forward ยังมายืนเป็นการ์ดก็ได้ หรือจะเป็น power forward ไปยืนเป็น center ก็ได้ small forward มายืนเป็นการ์ดก็ได้ เรียกว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยสามารถสลับหมุนเวียนตำแหน่งกันได้ทั้งหมดเลยนะครับ จะแตกต่างกันในอดีต เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆ หลายๆ คนถามเข้ามาเนี่ยก็ยังตอบไม่ค่อยจะได้ครับ เพราะว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยการเล่นมันหลากหลายมากขึ้น นักกีฬาเนี่ยมีทักษะเพิ่มมากขึ้น เซนเตอร์ก็ยังยิง 3 คะแนนได้ เซนเตอร์ก็ยังจ่ายบอลสร้าง play กับเพื่อนได้ ดังนั้นครับ ถ้าเกิดน้องๆ อยากจะพัฒนาการเล่นบาสของตัวเองนะครับ พยายามพัฒนาทักษะในทุกๆ รูปแบบครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในบาสยุคปัจจุบันครับ
เรื่องต่อไปค่ะตูนว่าก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ นั่นก็คือเรื่องการฉีดวัคซีนของตัวเลบรอนเจมส์ค่ะเลบรอนเจมส์เองเนี่ยเขาก็ได้ออกมาบอกว่าตัวเขาเนี่ยฉีดวัคซีนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เน้นย้ำค่ะว่านี่เป็นเรื่องเฉพาะตัวเขาเท่านั้น ที่เขาตัดสินใจฉีดวัคซีนเนี่ยเป็นเพราะว่าเขารู้สึกว่ามันปลอดภัยนะคะสำหรับครอบครัวเขา โดยเฉพาะภรรยาแล้วก็ลูกของเขาเพราะตัวเขาเนี่ยจะต้องเดินทางไปแข่งขันทั่วประเทศ แต่ในจุดนี้เขาขอไม่พูดถึงคนอื่นนะคะ เพราะแต่ละคนเนี่ยก็มีความคิดเป็นของตัวเอง แล้วก็มีทางเลือกเป็นของตัวเองเช่นกัน หลายๆคนก็ถามมาเยอะค่ะ เกี่ยวกับเรื่องการฉีดวัคซีนของ Dwight Howard นะคะ ในจุดนี้ค่ะ Dwight Howard เนี่ยเขาก็ปฏิเสธที่จะให้ข่าวในเรื่องนี้เช่นกันค่ะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ รองประธานทีมแล้วก็ GM ของทีมอย่างร็อบ พลิงกาก็ได้ประกาศเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ว่า LA Lakers ทุกคนเนี่ยพร้อมลงทำการแข่งขันในวันเปิดฤดูกาลนั่นหมายความว่าเมื่อเปิดฤดูกาลนะคะ พวกเขาทั้งทีมเนี่ยก็น่าจะต้องฉีดวัคซีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
เราไปต่ออีกเรื่องนึงครับที่น่าสนใจของ LA Lakers ในวัน Media Day ครับนั่นคือจังหวะที่เลบรอนเจมส์เนี่ยเขาพูดถึงรัสเซลเวสต์บรูกแล้วก็แอนโทนีเดวิสนะครับเขาบอกว่ารัสเซลเวสต์บรูกเนี่ยหน้าที่ของพวกเขาก็คือการทำให้รัสเซลเวสต์บรูกเนี่ยมีการปรับตัวในการเล่นให้เข้ากับทีมเนี่ยให้ดีที่สุดให้เรียบที่สุดให้ง่ายที่สุดครับให้ตัวของรัสเซลเวสต์บรูกเนี่ยเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดครับและเขาก็หวังเหลือเกินครับว่าสิ่งที่เขาเห็นรัสเซลเวสต์บรูกมาโดยตลอดครับไม่ว่าจะเป็นความทุ่มเทในการเล่นความปราดเปรียวในการเล่นต่างๆเนี่ยเขาก็หวังว่าจะได้เห็นรัสเซลเวสต์บรูกในเวอร์ชันนั้นเนี่ยกับทีม LA Lakers เช่นเดียวกัน ในส่วนของแอนโทนีเดวิสเนี่ยเลบรอนเจมส์เขาก็บอกนะครับว่าเขาคาดหวังเหลือเกินครับว่าในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยบรรดาสื่อบรรดาแฟนๆเนี่ยจะต้องได้เห็นแอนโทนีเดวิสคนเดิมกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นแต่พอพูดถึงรัสเซลเวสต์บรูกเนี่ยน่าสนใจมากๆนะครับเพื่อนๆย้อนกลับไปเนี่ยฤดูกาลที่พวกเขาเนี่ยมีโอกาสในการลุ้นคว้าแชมป์มากที่สุดนะครับไม่ใช่ปี 2012 เพราะว่าเข้าไปนัดชิงตอนนั้นเนี่ยก็สู้เลบรอนเจมส์ที่นำไมอามี่ฮีทไม่ได้จริงๆแต่ปี 2016 ต่างหากครับปีที่พวกเขาเนี่ยนำ Golden State Warriors อยู่ 3-1 และเขาแพ้ถ้าเกิดไม่แพ้ปีนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะคว้าแชมป์จริงๆนะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยทั้งรัสเซลเวสต์บรูกทั้งเควินดูแรนต์เนี่ยถือว่าประสบการณ์เนี่ยคือเพียบแล้วเขาก็เพียบพร้อมที่จะคว้าแชมป์ได้แต่สุดท้ายไม่เกิดขึ้น พอไม่เกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยเควินดูแรนต์ก็ย้ายทีมไปพอเควินดูแรนต์ย้ายทีมไปเนี่ยไม่ว่ารัสเซลเวสต์บรูกจะมีผลงานที่ดียังไงนะครับในช่วง 4-5 ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยตัวของรัสเซลเวสต์บรูกเนี่ยถือว่าเป็นราชา triple double เลยนะครับเป็นอีกหนึ่งคนครับที่ส่วนตัวแอดมินเนี่ยก็ชื่นชมแล้วก็ติดตามเข้ามาโดยตลอดแต่ตัวของรัสเซลเวสต์บรูกเองเนี่ยก็มักจะโดนสื่อแล้วก็แฟนๆเนี่ยครับปรามาสตลอดเลยว่า เขาไม่สามารถที่จะเป็น point guard ให้กับทีมที่จะลุ้นแชมป์ได้ดังนั้นในฤดูกาลที่จะถึงนี้ครับถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆนะครับของรัสเซลเวสต์บรูก ที่จะพิสูจน์ตัวเองครับกลบเสียงวิจารณ์เหล่านั้นครับแล้วก็มุ่งงานโฟกัสอยู่อย่างเดียวครับทำยังไงก็ได้ให้ทีมเนี่ยออกมาดีแล้วก็ไปสู่แชมป์ให้จงได้นี่คือสิ่งที่รัสเซลเวสต์บรูกเขาน่าจะคิดอยู่ในหัวเขาตลอดเวลาเลยครับ
ตูนว่านะคะ LA Lakers ในฤดูกาลที่จะถึงเนี้ยจะต้องมีการเสียสละกันเยอะมากเลยค่ะ แต่ว่าทำได้ค่ะ บางคนเนี่ยอาจจะได้ลงทำการแข่งขันน้อย บางคนอาจจะมีบทบาทน้อย แต่ตูนก็เชื่อว่าทุกคนพร้อมที่จะทำพร้อมที่จะเสียสละ เพราะว่าจุดมุ่งหมายของทุกคนเนี่ยก็คือพาทีมไปสู่แชมป์ให้จงได้ ย้อนกลับไปในปีที่คว้าแชมป์นะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่ฤดูกาลเนี่ยก็ได้มีการจัดซ้อมที่ลาสเวกัสแล้วก็ครั้งนี้ก็เช่นกันค่ะ โดยที่มีเลบรอนเจมส์จะเป็นหัวเรือใหญ่ ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ยการซ้อมเนี่ยก็เป็นเรื่องรองนะคะ แต่เรื่องหลักเนี่ยน่าจะเป็นการที่ให้ทุกคนได้มาใช้เวลาร่วมกันได้มาทำความรู้จักกันได้มาพูดคุยกัน ก่อนที่จะเข้าสู่training camp จริง ๆ ของทีม ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก เรามารอลุ้นกันค่ะว่าในฤดูกาลที่จะถึงเนี้ยพวกเขาจะไปสู่จุดมุ่งหมายจะไปสู่แชมป์ได้ไหมค่ะ อันนี้นี่ลุ้นหนักมากเลยนะคะ
สิ่งที่แอดมินตูนพูดเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องจริงเลยนะครับ การที่เลบรอนเจมส์เนี่ยเขาจัดแคมป์ที่ลาสเวกัสเนี่ยทำให้บรรยากาศในทีมต่างๆเนี่ยโอ้โหดูดีมากๆ ในวัน Media Day เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ทราบเนี่ยอาจจะคิดว่าเข้าไปในงานมงคล เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยโอ้โหกระหนุงกระหนิงมากๆนะครับโดยเฉพาะเลบรอนเจมส์กับแอนโทนีเดวิสมีการหยอกล้อมีการดึงเครามีการแบบโอ้โหนู่นนั่นนี่กันแบบเพียบเลย
แหมมันเป็นภาพที่ชื่นมื่นจริงๆค่ะพี่เน่
เท่านั้นยังไม่พอครับ อีกคู่หนึ่งที่น่าสนใจมาก ๆ นั่นคือรัสเซลเวสต์บรูกกับราจอนรอนโด จังหวะที่จะถ่ายรูปคู่กันเนี่ยนะครับ โอ้โหรอนโดเนี่ยมีการเอากล่องไม้ทำมาเป็นยืนข้างแล้วตัวสูงกว่ารัสเซลเวสต์บรูกยิ้มกัน โอ้โหหัวเราะกันสนุกสนานมากมายเลย เท่านั้นยังไม่พอครับ โอ้โห จังหวะที่อยู่บนโพเดียมเนี่ยนะครับราจอนรอนโดเนี่ยสร้างข่าวมากๆ เพราะสื่อเนี่ยเขาพูดถึงว่าในฤดูกาลที่ผ่านมานี้เนี่ยทั้งเลบรอนเจมส์ทั้งแอนโทนีเดวิสรวมไปถึงหลายต่อหลายคนในทีมเนี่ยต่างก็คิดถึงราจอนรอนโดกันทั้งนั้นเลย พอพูดแบบนี้ปุ๊บเนี่ยราจอนรอนโดทำแบบพูดไม่ออกเลยนะครับทำเป็นเหมือนน้ำตาคลอเสียงพูดไม่ออก คือแบบโอ้โหอะไรกันเนี่ยนี่คือบรรยากาศที่แบบลงตัวมากๆ และเพื่อนๆลองคิดดูนะครับ บรรยากาศแบบนี้เนี่ยแหละเป็นบรรยากาศก่อนที่จะเข้าสู่ฤดูกาลปีที่เขาคว้าแชมป์ดังนั้นครับในฤดูกาลที่จะถึงนี้ของ LA Lakers เนี่ยทุกทีมในลีกเนี่ยเตรียมตัวรับได้เลยว่า LA Lakers นี่เขาพร้อมจริงๆ
โอ้โห นี่ขนาดยังไม่เข้าสู่ฤดูกาลเลยนะคะเนี่ยเคมียังเข้ากันดีกลมกล่อมขนาดนี้ และถ้าเกิดฤดูกาลเนี่ยดำเนินต่อไปเรื่อยๆเนี่ยไม่รู้จะยิ่งกลมกล่อมขนาดไหนนะคะ ทีนี้เราไปต่อกันที่ข่าวของอินเดียนาเพเซอร์กันบ้างค่ะ ทางทีมเนี่ยก็ได้ออกมาแจ้งถึงอาการบาดเจ็บที่หลังของคาริสโลเวิร์ดค่ะ ที่อาจจะส่งผลในการลงทำการแข่งขันช่วงต้นฤดูกาลและก็ยังไม่แน่ใจเลยนะคะ ว่าเขาจะสามารถกลับมาลงทำการแข่งขันได้เมื่อไหร่ แต่ทางทีมเนี่ยก็คาดหวังให้เขากลับมาลงทำการแข่งขันได้เร็ววันค่ะ อาการบาดเจ็บครั้งนี้นะคะ ยังไม่ถึงขั้นต้องผ่าตัดแต่ใช้การ rehab ฟื้นฟูไปก่อน ตัวคาริสโลเวิร์ดเนี่ยค่ะเขาเทรดมาจากบรูคลินเนสนะคะเทรดมาเนี่ยก็ตรวจพบเจอก้อนเนื้อที่ไตต้องผ่าตัดเอาออก กลับมาลงทำการแข่งขันได้ 35 เกมค่ะ เขามีผลงานที่ดีแล้วก็ช่วยเหลือทีมได้ดีมากๆเลยนะคะ ค่าเฉลี่ยการทำแต้มของเขาในระดับ 20.2 แต้มต่อเกม ถ้าอย่างไรค่ะก็ขอให้เจ้าตัวเนี่ยหายบาดเจ็บเร็วๆ แล้วกลับมาช่วยทีมนะคะ และนี่ก็คือข่าวคราวความเคลื่อนไหวในขณะนี้ถ้าชอบคลิปนี้ของเราอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
กด sub ด้วยนะครับ
และก็ไม่พลาดข่าวสารของ NBA ค่ะ อย่าลืมอีกครั้งค่ะ subscribe ที่โลโก้ 23 Mania ตรงกลางนี้เลยค่ะ เพราะ NBA คือ DNA ของพวกเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ